สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงสาวกของพระ ผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด
เออเอาเอาจุดใส่โครงเหล็กก็ได้นะคะ ใส่โครงเหล็กก็ได้ นะคะ ดอกไม้เรามีพานวางนะคะ ข้างหน้า ขอบคุณค่ะคุณเลิศขอบคุณมากๆ ขอบคุณ เป็นที่สุดเลย ขอให้เจริญเจริญรวยรวยเฮงๆนะคะ ปีหน้าหวังว่าท่านจะให้ความอนุเคราะห์อีก
ผู้มีพระภาคเจ้า ใด ปฏิบัติตรงแล้
โอ้รถก็ถอยน่ะ
ยายะปฏิปัน
อ่าใครจะถ่ายภาพนะคะอ่าเดี๋ยวเราขอความอนุเคราะห์ อ่าช่างไฟนะคะ